ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ของสัปดาห์ที่ 13 เทศกาลธรรมดา ตรงกับวันที่ 6 กรกฎาคม ฉลองนักบุญมาริยากอเรตตีพรหมจารีมรณสักขี เลยขอเสนอชีวิตที่น่าสนใจที่สุดของนักบุญที่เป็นเยาวชนตรงนี้นะครับ นักบุญมาริยากอเรตตีเกิดในครอบครัวชาวนาที่ยากจน บิดามารดาขยันทำงาน แต่วันหนึ่งบิดาถึงแก่กรรม มารดาจึงต้องเลี้ยงลูก6 คน ทำงานแบบปากกัดตีนถีบเพื่อให้มีอาหารเพียงพอสำหรับลูก มาเรียกอเรตตีที่อายุ10 ขวบเป็นลูกหัวปีจึงต้องรับผิดชอบดูแลน้อง ทำงานบ้านทั้งหมด ช่วงเตรียมรับศีลมหาสนิทแรกเดิมที เธอต้องเดินไปเรียนคำสอนไกลจากบ้าน คุณพ่อเจ้าวัดสอนให้ทุกคนรักษาความบริสุทธิ์สุดชีวิต วันหนึ่งในเดือนกรกฎาคม มาริยาอายุ12 ปีนั่งที่หัวบันได ชุนเสื้อขาดของ ลูกชายของเพื่อนบ้านชื่ออเล็กซานโดรที่ชอบอ่านหนังสือโป๊ วันนั้น เขาวิ่งขึ้นบันไดและฉุดลากเธอเข้าห้องนอนเพื่อที่จะได้ข่มขืนเธอ เธอจึงสู้เต็มที่และร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากน้องของมาริยาที่ร้องไห้จอแจอยู่ เธอร้องว่าอย่านะ พระเจ้าไม่ต้องการเช่นนี้ มันเป็นบาป และคุณต้องไปนรก เพราะการกระทำนี้ อเล็กซานโดรจึงแทงเธอ14 แผล เธอร้องว่า แม่จ๋า หมายถึงว่า พระแม่มาริยาจ๋า ลูกกำลังจะตาย พระเจ้าข้า พระเจ้าข้า อย่านะ อย่านะ รถพยาบาลมารับเธอไปโรงพยาบาล เธอทรมานเพราะบาดแผล เธอสวดภาวนาตลอดเวลาและถวายความเจ็บปวดแด่พระเยซูเจ้าและแม่พระ คุณพ่อเจ้าวัดมาส่งสินเสบียงถามเธอว่า ลูกยินดีที่จะให้อภัยแก่ฆาตกรหรือไม่ เธอตอบว่าค่ะหนูให้อภัยเพราะเห็นแก่ความรักของพระเยซูเจ้า หนูต้องการให้เขาไปสวรรค์ด้วย ขอพระองค์โปรดให้อภัยแก่เขาด้วย ในบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ เมื่อประชาชนถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเพราะผู้นำไม่เชื่อพระเจ้านั้น อามอสประกาศกก็ทำนายว่า พระเจ้าจะตั้งอาณาจักรใหม่ และเชลยทั้งหลายจะพากันกลับมา เขาจะสร้างเมืองที่ถูกทำลายแล้วขึ้นใหม่ พระองค์สัญญาว่าเขาจะไม่ถูกกระทำเหมือนในอดีตอีก ส่วนในพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับชาวยิวว่า เมื่อพระองค์ซึ่งเป็นเสมือนเจ้าบ่าวอยู่กับสาวก เขาก็ไม่ต้องอดอาหารเหมือนคนอื่นทั้งหลาย แต่เมื่อพระองค์ถูกยกไปแล้ว เขาจะอดอาหารกัน พวกยิวอดอาหารเพื่อเร่งการเสด็จมาของพระผู้ไถ่ ของพระมหาไถ่ แต่อนิจจาเมื่อพระองค์เสด็จมาเขาก็ไม่เปิดใจรับ เราเห็นพระเจ้ารับมนุษย์ง่าย เพราะพระองค์รักเขา แต่มนุษย์รับพระเจ้ายากเพราะมองไม่เห็นพระองค์เป็นพระเป็นเจ้า อันนี้ต่างหากที่ทำให้หลายคนนั้นชวดพระพรที่พระเป็นเจ้าต้องการให้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์